สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดลอง กางมุ้งหลังรถ SUV กันนะคะ ของเพิ่งมาส่งวันนี้เลยค่ะ พอดีว่าวันเสาร์เนี้ยเราได้มีจองโซนใหม่ของที่บางกอกแบ็คยาร์ดเอาไว้นะคะ จะเป็นลานใหม่ที่เพิ่งเปิดเลยค่ะ ลานเนี้ยเขาให้เราเนี่ยสามารถนำรถเข้าไปจอดได้นะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจที่จะชมบรรยากาศของลานกางเต็นท์ที่บางกอกแบ็คยาร์ดนี้นะคะ สามารถเข้าไปชมใน EP ก่อนหน้านี้ของเราได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาลอง ทดลองกางมุ้งอันนี้กันดูก่อนนะคะว่าจะกางยากหรือง่ายมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็คือเขาก็จะให้มาเป็นถุงแบบนี้เลยนะคะ ก็ กระทัดรัดดีนะคะ หน้าตาของมุ้งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เบื้องต้นอาจจะ ยังดูงงๆอยู่นะคะว่าจะกางยังไง กางเสร็จแล้วค่ะ ทีแรกก็ดูเหมือนจะยากนะคะ แต่พอเอาเข้าจริงๆก็ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ แค่เรารู้ต้นชนปลายของเขาเท่านั้นเอง เราก็สามารถที่จะกางได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูภาพรวมก่อนนะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธีอีกทีหนึ่งว่าจะกางยังไงนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็มีทำเป็น ที่แหวกเอาไว้ให้เราใช้สำหรับเดินเข้าเดินออกนะคะ คล้ายๆมุ้งที่เรากางนอนเลยอะค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็ยังมีเป็นเชือกให้เรากาง ไปแบบเป็นเชือกสำหรับ ขึงยึดกับอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ เพื่อทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้นนะคะ หรือบางทีเราอาจจะกางตรงนี้ค่ะ จับตรงนี้อีกนิดนึงให้ห้องมันกว้างขึ้น วิธีการกางก็ง่ายมากๆเลยนะคะ คือเราก็แค่ จับสายตรงนี้เอาไว้นะคะ ซึ่งตรงนี้เขาจะมีตัวที่ล็อก เราก็เอาสายตรงนี้ค่ะ พาดมาที่ข้างหลังรถ แบบนี้นะคะ พอพาดเสร็จแล้วเนี่ย ตัวมุ้งเนี่ยก็จะทิ้งตัวลงมา เลยนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวคลิปล็อกตรงนี้ค่ะ เขาจะมีให้ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ให้เราล็อกกันนะคะ แล้วก็เอามาพาดไว้แบบนี้ เอามาพาดไว้กับบางคนแบบนี้นะคะ ตัว ยางตรงนี้ก็จะตึงสนิทกับตัวรถเลยค่ะ ทำให้ตัวพวกแมลงอะไรพวกนี้ก็จะเข้าไปไม่ได้ นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีมุ้งสีฟ้าที่เป็น ตัวที่ครอบช่วงใต้ท้องรถมาให้ตัวนี้ค่ะ ด้านในนี้ซึ่งมียางยืด เขาก็จะติดมาให้กับตัวที่เป็นมุ้งสีดำนี้เลยนะคะ พอเราขึงตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็แค่จับตัวนี้ค่ะ ขึ้นมาพาดแบบนี้เลย เท่านี้ยุงก็จะไม่เข้ารถเราแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงหลังจากที่เรากลับมาจากไปแคมปิ้งที่ Bangkok Backyard เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวมุ้งอันนี้กันดูอีกทีนึงนะคะ ว่าการใช้งานจริงเนี่ย มัน work ไหม มันสะดวก มันกันยุงกันแมลงได้จริงไหมนะคะ แล้วก็มาติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ